เค
ขณะนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติเวียดนาม เขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ของ Hanoi เป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติเวียดนามพานักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกมาศึกษาดูงาน นักศึกษาสาขาการสอนภาษาไทยระดับปริญญาโทปริญญาเอกมาดูงานมาดูว่าเขาเปิดการเรียนการสอนภาษาไทยอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งเนี้ยเขามีสาขาที่เกี่ยวข้องกับไทยศึกษาด้วยภาษาไทยด้วยแล้วก็ ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยหลายมหาลัยเลยแล้วก็เราก็มาพบกับ รองอธิการบดีแล้วก็ผู้บริหารของเขาแล้วก็พบกับนักศึกษาที่เขาเรียนภาษาไทยภาษาไทยมี เขาเรียกว่ามีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของเขาเขาเป็นอาชีพของเขาได้อย่างดีเลย ซึ่งวันนี้ในภาคเช้าเนี่ยเราพบกับอาจารย์ ที่ดูแลเรื่องหลักสูตรภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ พักเที่ยงคนเต็มเลยดูโปรแกรมดูว่ามีพักเที่ยงกัน เยอะเลย นักศึกษาระดับป.โท ป.เอกเราก็มาดูงานแล้วเราทำความร่วมมือกันกับเขาให้เขาส่งนักศึกษาเขาเนี่ยไปเรียนที่มมร.วิเศษวิสาร แล้วก็ เราก็จะส่งอาจารย์มาสอนที่นี่ด้วย แล้วก็เป็นการร่วมมือกันที่ ดีมากเลย